หมดยุคคั้นน้ำมะขามเปียกกันแล้วนะครับ ยุคนี้ไอเทมลับฉบับโปรขอแนะนำน้ำมะขามเปียกตราน้องพร ที่แกะเมล็ด แกะเนื้อ แกะซังออกเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้ได้รสชาติความเปรี้ยวจากมะขามเปียกแท้ๆ รสชาติหอมกลมกล่อม ซึ่งความสะดวกของน้องพรนะครับ ถ้าเราไปซื้อน้ำมะขามเปียกมาจากตลาดเนี่ยเวลาคั้นเราอาจจะไม่ได้น้ำหนักตามที่ต้องการ แต่ถ้าเราใช้น้องพรนะครับ เรายังสามารถควบคุมรสชาติ และได้น้ำหนักตามที่ต้องการ ซึ่งเราจะได้น้ำมะขามเปียกที่รสชาติคงที่ ปริมาณที่ต้องการ พร้อมใช้งานได้เลยครับ และสำหรับผู้ประกอบการนะครับ ต้นทุนก็สำคัญมากๆ ถ้าเราสามารถต่อยอดเมนูจากวัตถุดิบที่เราใช้กันอยู่ในร้านแล้วเนี่ย ก็จะทำให้ประหยัดต้นทุนไปได้อีกนะครับ อย่างน้องพรขวดนี้เลย ไม่ว่าจะทำเป็นของหวาน เครื่องดื่ม หรือของคาว อย่างส้มตำหลวงพระบางก็อร่อย เชอร์เบตมะขามพริกเกลือ หรือเครื่องดื่มเย็นๆอย่างสมูทตี้มะขาม ก็อร่อยได้หลากหลายเมนูเลยครับ เห็นไหมครับว่าน้ำมะขามเปียกตราน้องพร สามารถเอาไปต่อยอดได้หลากหลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นของคาว ของหวาน หรือเครื่องดื่ม อร่อย ครบจบในขวดเดียว ได้รสชาติเปรี้ยวจากมะขามแท้ๆ อร่อยได้ทุกเมนู สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ makro ทุกสาขาเลยนะครับ